หลังนั้นแต่เราไปอยู่บ้านแต่
No
รอกูไปเราจะขอบใจอะเด้เราจะขอบใจละ
ขอบใจหลายๆเนอะใครต่อ
อ่ะนี่
มึงกินบ่ไหมเว้าดังๆ
หืม
Nè tiền nó mới khó nhẹ cả.
Nếu mua đâu có, em mua đâu có, em có cho mình chỗ nó nè.
有错有你帮我个呢。
Em có cho mình nhỏ bấm nổi ha, nhỏ cái gì nó ha. Em nhỏ chỗ nó. Mò mò tao không có cho mình
เลยปะไทยปะยอยไทยเนอะ
ถามเราดูเราฮู้จะบอกเงินเนี่ย
hai cơ.
โอ้ขอเบิ่งแม่ไม่ยังฮะ
Nè cha nhá nhỏ.
ขอเบิ่งก็โอ้มากล้วยมากล้วยสุก
Nên mua đây suốt.
เด้สุกแล้วเด้สุกแล้วอะเด้โอ้อันนี้เด้โอ้อันนี้ก็มากล้วยสุกนี่เด้โอ้มากล้วยสุก
Nhá mình đọc họ tên nó.
โอ้มันใส่ตัดผมให้นี่ยังเฮ้อคือลายเนี่ย <laughs> โอ้มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเด้โต๊ะตั้งก็เฮ็ดเอาแนวนี้เลยเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนบ่นี่กินข้าวกินน้ำ
อาไทย
อาไทยพอเยตั้งอาเลพอเย
ตัง
เอาเลยกินเลยกินอิ่มๆเลยกินอิ่มๆแล้วมีแห้งลิ้น <laughs>
อ่ะอ่ะไทยตังเอเอไทยไปยังไม่หมอนะ
ได้มา
หมอมาหมอหมอ
มันว่าบ่ฮู้นั่นแหละคือคนโง่ <laughs> คนโง่มักเว้าว่าบ่ฮู้
หมาแมวมาทิ้งอีกแล้ว Thôi lại chúng ta tới gì?
ว่า
ก็เรียก สบายดี
สบายดีบ่เพิ่นเอ่อสองมือบ่มีมือถือพี่น้องมีแต่มือหิ้ว <laughs> เอ่อสบายดีเนาะเอ่อมื้อนี้ก็บ่าวเพิ่นก็สิได้ไปกับน้องอ่ะเหมยคิงกับน้องอันไมเจียสิพาบ่าวเพิ่นอ่ะย่างเลาะเล่นหมู่บ้านเอ่อบ้านบ้านนี้ก็เป็นบ้านอีกบ้านหนึงที่แบบว่า เป็นบ้านใหญ่เลยพี่น้องนะบ่าวเพิ่นยังไปบ่ทั่วเลยขนาดบ่าวเพิ่นอยู่นี่บ่าวเพิ่นยังไปบ่ทั่วเนาะเอ่อมื้อนี้น้องเหมยคิงกับน้องไมเจียสิพาบ่าวเพิ่นไปเลาะแล้วก็บ่าวเพิ่นนี่เลยที่สำคัญก็คือบ่าวเพิ่นมีของต้อนของฝากให้อ่าครอบครัวแถวนี้เนาะพี่น้องมีผักหญ้าค่าขิง มีอันนี้อันนี้น่าสิเป็น อันนี้เป็นของอันเมตู้อันเมตู้อย่างก็อายุเราอายุหลายๆนะ
พอจื้อ
ปอจื้อนะ
อืม
แม่เฒ่าปอจื้อเมตู้ปอจื้ออยู่เนาะแล้วก็เป็นพักนี้เอาไปให้เราไปฝากเราไป
ไป
ไปนำทางเลย มีน้องๆร่วมขบวนนำมื้อนี้ <laughs> มีน้องๆปอจื้อเนาะมีฮอดปอจื้อ นี่ไอ้สิเอาให้อันเฮือนหลังนี้เขาเจ้าอยู่บ่นี่ไปหาไอ้ย่างเข้าไปนี่ก่อนเขาเจ้าอยู่บ่
บ่ฮู้ต้องเบิ่งนะ
ลองไปเบิ่งเนาะ ที่เจ้าก็ฮู้จักกับเจ้าแต่
ฮู้แต่บ่ฮู้ชื่อ
ฮู้แต่บ่ฮู้เสื้อมันเป็นบ้านใหญ่เนาะมีคนอยู่บ่มีเนาะเปิดประตูโอ้ยกำลังไทยเนี่ยน้องคนที่เฮียนเฮียนปห้าที่เฮียนอย่างไม่เก่งอันเฮียนเราอยู่เฮียนหลังนี้ล่ะ
Nhà, nhà cho con, nhà cho là nó lên cho chị cha.
อันนั้นเป็นเฮือนไผสะอันน่ะหลังนั้น
Bố mới trẻ nó.
มีคนบ่มีคนอยู่แต่
Ừ, ô tô đi cho con của
โอ้เขาเจ้าไผยากค่ะอันนี้ไผขายหรือไผอัน
นี่นั่นเนาะ ที่นั่นเนาะ
ไผไผเฮือนอันนี้
บ้านน่ะ
ไผไผขายปะ
ฮะ
เจ้าไผขายบ่หรือว่าไผอันได้แล้วดิ
ข้าวไผ่ไว้ซ้าย
เอาไว้ใส่แต่
แม่มันก็จะ
เออ
ตัวที่
เอาไว้ใส่เอาอันนี้ให้เราก่อน อาเมเจเอาให้เรา
เออมาแล้ว
เอามาฝากเด้อนี่ของฝากโอ้เบิ่งไก่ผมอยู่เทิงปลายไม้ผม
ใจคือส่งเถอะไหน
อืมก็มาส่งมุงหลังคาให้พร้อมอันนั้นเฮือนเจ้าแต่
นี่จะเงินไปเท่าไหร่เงิน
แต่ไปเฮาไปเฮาอายังบ่เคยมาทางนี้ไปทางนี้แล้วเบิ่งไปไปก่อนเด้อ
ทางนี้ก็เป็นทางไปนา
ไปก่อนเด้อโอ้ยยังไงเราก็ให้เราบอกเรา <laughs> มีเฮือนคนแต่ทางนี้กัน
นี่ก็แต่ให้ทางเราเนี่ยมาเท่านานทางก็ไปนาพี่
เออ เออ
เห็นทางมันก็เงินไปได้ถูก
คนเขาย่างมาเลยเนาะ
ก็ว่าพยายามยังเจอ ไม่ได้พยายามยังว่าน้อยเจอนะ
ไม่เลย
โอ้เมื่อยโอ้อันนี้คือเฮือนคนแต่นี่ไม่ขึ้น
อันนี้
มีคนอยู่อยู่ป่ะ
ว่า
บ่มีคนอยู่โอ้เนาะสภาพเออล้มมาเลยเนาะเออโอ้เอาอันเจ้าเอาไฟอันข้างเอาด้วยนี่เอาไฟลดเอานี่เลย
ได้ตัวหนเด้
ให้มันฮ้อนแล้วให้มันร่นเนาะมันตีง่าย
ได้ตัวหนเด้
นี่พี่น้องอ่ะโลเท่าไหร่เขาเจ้าซื้อเดี๋ยวนี้โลจักพัน
อีโล
โลอันโลอันเขาเอาอันเอาในออกนี่เขาจะเอาเท่าไหร่
จน
บ่ฮู้เลย
จนเต้าตา
Đợi trái này cậu
ปีกายนี่สิบพันได้ปี กายเนี่ย
cậu gì cậu chua này ơi cho muốn tàu dùng chi
ปี นี้ยันน่าสิแพงอยู่ปีนี้น่า
แกะยังหมดสิบกว่า
น่าสิแพงอยู่ปีนี้เนาะ
เพราะว่าตอนนี้แค่น่ะอ่อนเด็ก
nhưng nhà đúng chi vô muốn chi gọi mình
เออ
ấy à.
แขนยังยังอ่อนเราต้องได้ข่างไฟให้ใบให้มากมันลดง่ายเขาได้ไม่เท่าเลย
เราจะค้าการของตัวโลโก้เขาจ้ะ
เออให้เมยกิ้งบอดเป็นนั่นเป็นล่ามเปให้เอาของมาให้ไม่เท่านี่เลยเมยกิ้งบอกเราด้วยว่าอันมื้อนี้อันเอาของมาให้บอกเราด้วย
หนาวหัว
เราหูแล้ว
เราบอกว่าไปเฮือนก่อน
โอ้เป็นเงินก้อนนะ
อ่า
อันนี้ให้เจ้าเด้ออันนี้นะเอาอยู่ดีเป็นไง
เจ้า
โชคดีปีใหม่
เจ้าเลย
โดยเงินเจ้าหลังนี้เนาะ
เออ
อืมไปพี่น้องตามไปไปหาไม่เท่ากัน <laughs> พากันเฮ็ดยังมันเฮ็ดได้แต่มันมีไฟบ่ใส่ผมด้วยโอ้มีไฟนำโอ้นี่มันเป็นนั่นเป็นมอเตอร์พี่น้องเอามาเฮ็ดเล่นเนาะเล่นแบบนี้เลยเล่นเท่าที่มีมีเท่าที่เล่นเป็น อืม บะ หลังนั้นแต่ เราไปอยู่บ้านเถอะ นี่ก็คือไม่เท่าอันปอจื้อนะ
Chỗ
อันนี้ก็คือไม่เท่าปอจื้อพี่น้องอ่าบอกเพื่อน
chiều
มันว่าเขาเฮือน
กลับมาหาเราเรา <laughs> เราเพื่อได้เข้าเฮือน
Mày trong chơi rồi
เพื่อได้เข้าเฮือน
là chiều
อันนี้เอามาให้อ่ะมีนมพร้อมนี่
Bây giờ mình sẽ
<laughs>
chỉ là
เอ็นมัวเดาก็
นี่ถามเรากินเป็นก็ถามเราด้วยนะเขาใส่หูนะ
ปะเต้าน้อย
nó cơ mà
น่าจะหรอเอ็นมัวเดาก็
นอคือ
ok
คือน่าชูตาเราจีเต้า ป่อคือน่าชูตาเราจีเต้า
à
มันน่าชูตาเราจีเต้า
ờ
อ่ะ
เอาไปใครสายดู
บอกบอกเอามาให้เจ้าบอกเราหน่อย
Nè vừa cho con
บอก
เอ็นอยู่เดา
nó.
บอกเรา
ก็
Ô, chỗ này mình đi thế đi vào đấy.
โดยบอกเป็นยังบอกเป็นยัง ช่วยเหลือแบ่งปัน ไป เราจะขอบใจอะเด้เราจะขอบใจเรา
ขอบใจหลายๆเนอะ
อายุเราหลายปีแล้วนะร้อยกว่าปีแล้วนะ อืมอายุหลายละ เออ
ตอนค่อยตอนค่อยใหญ่มากก็ก็ยังเห็นเท้าแบบนี้นะ <laughs> ตอนค่อยฟู
แต่ ไม่กินเกินมากก็เห็นแบบนี้รุ่นพ่อไม่กินเกินมากก็เห็นเราเป็นแบบนี้นะ
ประเทศโต
พ่อไม่เจี๊ยบว่าปนายฟังนะ แล้วตอนเรายังน้อยก็เห็นเราเป็นแบบนี้เอาเอาลองบอกเราดูอันนี้นี่เงินเอาไว้ซื้ออันยาซื้ออัน หมกเพชรเป็นนัวกินเด้อบอกเราไอเสียให้เรา
ป่อ เอ็นมัวอีคอนเนี่ยเราก็ตัวอยู่ชวนนอนเนาะ
ประเทศเนาะ จะใช้ใช้แล้วประเทศโต
มันว่ามันก็ยินนะ
อ่ะนี่
มากินบ่ไหมเว้าดัง
หืม
เนื้อจะนไว้คอเนี่ยก็
เนื้อมัวเดาก็ เอ็นมัวเดาก็เอ็ก็ยังอยู่ชวนนอนเนาะ
อยู่ช่วยอยู่เจ็บปังหนอก็น่าจะถามก็มอมอ
เราบ่ได้ยินได้คำบอกว่าดังๆเมื่อนั้นพอเท่านั้นเราเว้าบักดังๆเราเว้าใส่หูเรา
ๆเว้าดังๆเว้าใส่หูลาวค่ะ
ก็ปนหอ ปนหอ
เราบ่ค่อยได้ยิน <coughs> เว้าใส่หูเลยไม่เจี๊ยะต้องมาห้องใส่หูเลย
เอา เอ็นมัวเดาก็อยู่เอ็ชวนนอนเนอะ
เออ
นี่เด้เราได้ยินแล้วบัดนี้
เอ็
ฉันเราประเทศ
ก็เจ้ามืออยู่ชวนนอน
เออ
เอาไว้ซื้อยากินบ่จะบ่ อืมไว้
สองแสน
เอาไว้ซื้อยาซื้อหมกเพชรเป็นนัวกิน บอกเรา
เอ็ก็เจ้ามืออยู่ปังหนัวฮะอยู่กันเจนอฮะ
อืม
เอออยู่ชวนนอน Mò mò tao mà còn nói cho mình.
ในประเทศไปไทยนะ
ถามเราดูเราฮู้จะบอกเงินเนี่ย
Thay cơ.
เขาจักแสนนี่ถามเราดู
เออไทยก็เออ
Ờ,
ถามเราดู
thay cơ.
ถามเราดูนี่จักแสนนี่เงินนี่ฮู้อยู่บ่
Để nó cho cho sáng.
พระเจ้า
Để nó nó cho cho sáng.
อืม cho nó vào sẵn cho
Ờ, bao sáng ó.
ừ
Ó sáng nhớ.
อันนี้ก็คือจำนวนเงินห้า ร้อย
Để nó nó ó sáng á.
เขาเจียจงอ่ะ เขาเจียจงจากเจ้าก็บอก
đã mà rốt của cha đi rồi
จำนวนเงินห้าร้อยที่อ่าอ่าพ่อแม่พี่น้องกันฝากมาให้บ่าวเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของแล้วบ่าวเพิ่นได้ซื้อนมแล้วก็ซื้อผักแล้วก็ซื้ออันเอ่อวุ้นเส้นเส้นร่อนแล้วก็เหลือเงินมาให้แม่ตู้นี่สองแสนพี่น้องอ่ะ
เออ Có nước chào
พอดีเหลือเงินสองแสนเอ้าอยู่ดีมีแห้งบอกเราเฮาไปก่อนเด้อวันนี้นี่
Ê, bye bye ó.
ค่ะ
Bye bye ó.
ให้เต่ารอ
Ờ.
ไปไปก่อนเด้อ
โอ้เจ้าnày này mình ờ chỗ này mình đi cho này thâu thế và nó dùng đi cho thế chỗ này tụi này mình đi chơi thế đi chơi này thâu thế thế ồ
เราบอกว่าดีใจ แท้ๆเราบอก
เขาเจออะไร
เราบอกว่าบ่เพิ่นเป็นเจ้านายที่จริงแล้วบ่แม่นบ่เพิ่นก็เป็นคนธรรมดาสามัญนี่แหละ <laughs> เราคิดว่ามาจากอ่าเจ้านายมาบ่แม่นที่จริงแล้วบ่แม่น
เขาเจออะไรเนอะ
โดยโดยอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืมเจ้าnày này mình đi chơi thế thế vào đó
โอเค
ừ đi chơi này thâu thế thế nữa ờ
อ่าบายบาย เมื่อไปก่อนบัดนี้บายบาย
เจออะไรเนอะ
Nhà chị bé mồi bé mồi thôi nè.
ไปบัดนี้บ่เพิ่นได้เอามาให้เราละเหลือตอนนี้บ่เพิ่นจะไปแจกจ่ายอ่ะครอบครัวแถวนี้ถ้าได้น้องๆหันมาแต่แสนน่ะ
Mẹ
กองกล้วยมาเพาะใส่เดี๋ยวพระเจ้าถ้าถ้าถ้าน้องย่างผ่านมานี่บ่เพิ่นจะไปป้อนใส่อันในอันกล้วยของน้องน้องสิเฮ็ดแนวใดถ้าเบิ่งกันเด้อถ้าเบิ่งเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอิ้นเขาเจ้ามาได้ไหมเขาเจ้าเขาเจ้าอายมาเอิ้นตัว
Ta ta nó.
<laughs> น้องๆอายครอบครัวเดียวกันเมื่อบ่ไปเจ้า
Hả?
มีจักครอบครัวอยู่หั่นน่ะ
Ừ.
สองแต่อันสองคนนั้นแม่นบ่แล้วแล้วแล้วพูดน้อยๆย่างก้อนนี่เป็นน้องกับเจ้าบ่
Mẹ
เออแสดงว่าไอ้ใช่
น้องน้อง
เออไอ้ไอ้ไอ้ใช่คนละอันเด้อเรียกอะไรโอ้ขอเบิ่งหน่อยแม่นยังฮะ
Nhà cha nhang đó chứ đó nè.
ขอ เบิ่งก่อนโอ้มะกล้วยมะกล้วยสุก
ยังบ่ได้สุก
เด้สุกแล้วเด้สุกแล้วอะเด้โอ้อันนี้เด้โอ้อันนี้ก็มะกล้วยสุกนี่เด้โอ้มะ กล้วยสุก
Nhà mình đỏ khó tên đó.
<laughs>
Nhà đỏ đỏ đó.
มะกล้วยสุกอันนี้ก็
Nhà mình đỏ chính xác số.
โอ้เบิ่งเนี่ยกระเจ้าความมามั่นมาแต่ให้แต่ส่วนคนนี้นี่เนาะสองไอ้น้องสองคนนี่เนาะโอ้
Ừ. ไปปลามะควยมา
กระเจ้าไปเอามะกล้วยมา
ไปทางกินคุณ
กระเจ้าไปส่วนกระเจ้าจะใส่อันนี้อยู่นี่อันนี้นี่
เราบ่
เอ่อเบิ่งนี่เด้น้องๆอ่านพี่น้องน้องๆน้อยๆนี่รู้จักความได้นี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่ไปแบกอันมะกล้วยเป้มะกล้วยมาที่แต่ส่วนมะกล้วยสุกบ่ได้กระเจ้าเสีย อันนี้ก็สิเป็นน้ำเล่นพี่น้อง น้ำเล่นน้ำจากธรรมชาติที่นี่ น้ำที่ไหลมาจากภูผาสร้างหมดละ เด็กน้อยแถวนี้ก็เจ้าเก่งพี่น้องเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่ง แบ่งเบาภาระก็เจ้าพ่อก็เจ้าหัวหมักกล้วยซุกก็เจ้าก็สิไปเอาเลยเออบางทีก็อาจสิเป็นพ่อแม่แต่งบางทีก็อาจสิเป็นแต่ว่า ก็เจ้าไปกันเองพี่น้องเลยไปกันเอาเอง เพราะว่าเด็กน้อยเขาเจ้าฮู้ความเด้อ โอ้ก็เจ้าก่อไว้บ่อยดินเจือดนี่สิเนาะ คนที่เล่าอ่านตักน้ำเนี่ยเราเป็นเรามาเป็นไทยบ่
แม่น
ไทยเฮือนหลังใด
เห็นนี่
โอ้เฮือนนี้ เออ เราให้บ้านใด โอ้ลูกทหารกับอันเฮือนหลังนี้เฮ็ดปีกายนี่เด้ ที่ที่กินดองเก้าสลึงนั่นเด้ ให้ขึ้นมาอยู่ โอ้แถวนี้ยังบ่เคยมาจะเทื่อได้แถวนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่พ่อเพิ่นมาเลาะ
แต่แล้วครั้งแรก
เออมีเทื่อนี้แหละนี่ เคยมาแล้วเนี่ย เคยจะเทื่อนี้แหละ แต่มาสิพาไปทางใด เออ เดี๋ยวเท่าอันนี้ครับบัก
โอ้ย
นี่บอกที่อ้อมกล้วยมากมัน
บ่แม่น
บ่แม่นเจ้
ไอ้จีเลยนะคงก็จะเอา ที่อ๋อ ลูกจี
สบายดี ยอยง ครอบครัวเดียวกันบ่นี่ เงินเจ้าอยู่นี่แต่ เงินเจ้าบ่นี่
บ่แม่นเฮือน โอ้แม่นเฮือนแล้วแม่นเฮือนต้อง เอ๊ะเนี่ยผู้ย่อหลังกาคงก็เนี่ย
Chưa.
เอ๊ะก็เนี่ยแต่
แบบจะคนกับเจ้าจะ คนอยู่
ngắm mi cho cháu nè.
ไปเข้ามาเบิ่งดู
จำนี่ก็เมงเหรอ
เข้ามาพี่
Ừ.
Mai còn nó tao tua bây giờ rồi.
Nha. Nhiều. Tao tôi là nói hát con nó. Đâu. Tao tôi nói là hát con nó.
อยู่ทำกันมาเลยแต่เจ้าก็อยู่นี่แต่ อยู่ทำกันมาเลยเป็นครอบครัวเนาะ
ขอบคุณ
อันนี้เป็นแม่เท่าเนาะอันนี้
Ừ.
เออ
Rồi nha. Có con nha.
เอาไม่เท่าเอานี่มาให้นี่
เออเอามาให้นะเดี๋ยว
อ่ะเอาให้อยู่ให้กินเด้อนี่เด้อ
เออเออเออขอบใจรู้เด้
<laughs> โดยโดยอยู่จะคนมีพี่น้องหลายคนบ่อยู่ร่วมกันเนี่ย
เออมันยังแต่ซาซาไอ้น้องรู้อันแม่นะเออช่วงซาไอ้น้องก็
เออ
ไอ้น้องก็ยังอยู่
แล้วก็แล้วก็มีหลาน อันนี้ก็หลาน
อันนี้ก็หลาน อันนี้อันนี้ก็มันมันได้รู้เข้าอันนี้ก็
รวมทั้งหมดจะคนอยู่ร่วมกันครอบครัวนี่
เออพออันนี้ก็เจ็ดเจ็ดคน
เจ็ดคนแต่
เออ
อืมอ่าโอเคเด้ออันนี้เอามาให้เด้อนี่
เออเออเออดี
ไม่ได้ให้ละคุณ
เออเนี่ยก็ส่งคนนี้แหละ
นี่มาห่อ
เออล้านน้อย
เอาของนี่
ใช่เหรอไอ้ตอนที่ต้องแม่เหรอ
โดยโดยอันอันนี้เด้เงินเจ้าอยู่เจ้าอยู่ใส่
นี่ไปอยู่นี่
อยู่นำกันนี้
อันนี้แม่ลูกใครพ่อ
เออลูกไผ่เมียเจ้าบะอืมอันนี้ลูกเจ้าแต่
น้อย
ลูกน้อย
น้อยเม็ด
อืม
เอาเนื้อ
อ่ะสันเอาเอาแบบนี้ซะอ่ะ
เย้
นี่
เย้
เอาใจ
ว้า
คนนี้เรามีครอบครัวนั่น
อ่ะเอาใหญ่ๆกันเอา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 ไปทุกคนอ่ะ
เอ้ยเนาะ
บ่ได้แน่นะ
เอาไปทุกคนเด้เอาตัวนี้เอาอันนึงเอาให้แม่เท่านี้เนาะลูกสาวอ่ะ
เศร้าเขาจะเอาเอาให้เขา
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาไว้กินเด้อกินได้เพื่ออันนี้นะบัวได้มียาเสน่ห์หรอก <laughs> มีแต่ของกินได้เมื่อเลยเลยนี่
เอาเลย
ดอยดอยบ่เป็นหยังอ่ะ
เอ้ย
เมื่อแล้วบัดนี้
แย่ได้ตอนนี้
เอ่อบ่เจ้าเนาะบ่เจ้าแปลว่าขอบใจเป็นป่ะ
เจ้า
ฮะ
เจ้า
บ่เจ้า
โอ้ย
บ่เจ้า
เจ้าเจ้า
บ่เจ้า
เจ้า
บ่เจ้า
เจ้า
บ่เจ้าแปลว่าขอบใจพี่เนาะไปบัดนี้เมื่อเราเด้อบัดนี้เมื่อก่อนเด้อ
อะไรแน่เนี่ย
โอ้เป็นครอบครัวใหญ่เลยแสดงว่าอยู่ร่วมกันมาเลยแต่เออเป็นครอบครัวใหญ่เลยเนาะก็จะอยู่รวมกันมาเลยได้สามสี่คนก็จะอยู่ชุมๆกันมาเลยไปเฮาเมื่อก่อนเนาะบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบใจน้องไมเจี๊ยะน้องไมกิ้งที่พามาเพื่อนเลาะพามาเพื่อนเที่ยวมาเนี่ยเนาะขอบใจหลายๆเด้อไปบัดนี้เฮาสิกลับบัดนี้พี่เนาะ <coughs> เดี๋ยวงานกับเจ้าอยู่นี่
ตอนนี้ก็เลาะไปเลาะมาแล้วก็กลับ โอ้เบิ่งเสือ เสือเรียกอันนี้เสือกับเป็ด เสือเป็ดบ่ อืมบ่ฮู้ เสือปินปินหน้ามาเบิ่งดูนี่ เบิ่งตาก็ฮู้น่าสิแม่นเสือ
โอเคเนาะพี่น้องกลับก่อนบัดนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเอ่อของหมู่บ้านโอ้บ้านผาสร้างพี่น้องอ่าเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีเนาะเพิ่นกำลังย่างกลับ เงียบสงบทางนี้บ่ค่อยได้มีเสียงตู้เสียงเพลงหรอกพี่น้องส่วนหลายสิเงียบหลายกว่าส่วนหลายสิเงียบสงบ
ย่างไป
Mày. Ồ, ta có ta. Ê, ta có ta. Lấy cái thế máy thì nè. Đó. Ờ, mình kinh tỏ.
อันนี้ก็คืออัน บ้านของน้องไมเจี๊ยะเบิ่งดูสูงเท่าไหร่แล้ว <laughs> แทกเบิ่งแล้วบัดนี้
ใช่ไหมจ๊ะ
ร้อยห้าสิบ
จีเจ้าอ่ะ
ได้ร้อยห้าสิบพอดีเลยเหมยกิ้งด้วยฮะ
ไม่กินก็คือกัน
เหมยกิ้งฮอตบ่ร้อยห้าสิบ เออซ้ำกันเลยร้อยห้าสิบซ้ำกัน ร้อยห้าสิบเซน
เขาเตียเพไหน
บัดยืนเทียบกันแล้วไผสูงไผต่ำ ซ้ำกันบ่หรือว่าแนวใด ซ้ำกันเนาะปานฝาแฝด
เขาก็ยังว่าเขาเฮานะ ตอนค่อยลงสตอรี่ให้หนังเขาก็ยังว่าเขาแฟดจังวะ
ฝาแฝดเลยแฝดคนละฝา แฝดคนละฝาเด้ หน้าตาคล้ายๆกันเลยสองไอ้น้องจีเพิ่น ผู้นี้เป็นลูกน้องผู้นั้นเป็นลูกอ้าย น้องไมเจียเป็นลูกอ้ายน้องไมเก่งเป็นลูกน้อง ลูกน้องสาว
ตอนตอนเขากินเจียงเทิงน่ะแล้วลูกไผ่เขาห้ามมาไม่เราเราว่าค่อยกับไม่เจียวอีกว่าแฟด
อืม
แล้วว่าเขาเขาไปนำกันอยู่เถิงนะ แล้วว่าลูกไผ่เขาห้าเอามาไม่แล้ว
ไปทำกันดูลาย น้องไมเจียสิได้เฮือนหลังใหม่แล้วบัดนี้ เฮือนหลังเดิมก็สิ เอาไว้เป็นเฮือนครัวบะเอาไว้เป็นเฮือนไฟบะ เอาไว้เป็นเฮือนครัวบ่ได้ม้างแล้วว่ะ หลังเก่าบ่ได้ม้างเฮ็ดหลังใหม่นี่ก็อยู่เฮือนหลังใหม่อะเออเฮือนหลังใหม่นี่เป็นเฮือนนอน เฮือนอยู่เฮือนนอนแล้วบะเฮือนหลังเก่านั้นก็สิเป็นเฮือนครัว เป็นเฮือนไฟพี่น้องเขาเจ้าก็บ่ได้ม้างได้ นี่เลย ก็ยังรักษาไว้อยู่
Là cái đó có có tin để tao có.